อุราไว้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัดดะป้าพอลล่านะคะ
วัน ตาถามวนมวนชอบชอบ
ดูยายจำลองกับตาถาไลฟ์สดกันนะคะ
ขอบคุณครับที่ส่งตุ๊กตาร้องไห้มาครับ
นาชิเลอ
นี่เห็นไหมได้แล้ว
ตัวเล็กๆนะนะ
ว่าเป็น
ตุ๊กตาร้องไห้นะคะ
โอ้ยเจ้าบ่เห็นเนาะ
อุไรตราดกดให้แล้วค่ะยายกินเลยพริกอ่ะ
พริกด้วย กับกล้วยด้วยโอ้ย
นี่
ถ้ามีส้มผักก็เอาเลยแล้ว
นี่มีพริกมีกล้วยนะคะ
ของแซ่บเนาะ
ของแซ่บนี่ ทั้งพริกทั้งกล้วย อย่า
ของหวน
อย่าลืมกด
ต้อง
ครึ่งครึ่งหน่วย
ไลค์กด
คนกำ
ต่อคำ
แชร์
เกิน
พริกนะ
พัน
ถ้า
รักตาถา
เห็นทุกคืน
อย่าลืมกดติดตามช่อง
กินกับส้ม
ลืม
วัดดะนะคะ
ผักนะ
ตาถา
ใจ
ฮะ
ถ้ารักตาถากดติดตามช่องวัดดะด้วยค่ะ
ลา หนาวไม่หาวนอนลงนอน
ถ้ารักก็ก็กดติดตาม ช่องวัดดะ ของ แม่ฟอล่านะครับ
ด้านนั้นน่ะ
ดันดันครับโอ้ขอขอบคุณเด้อที่ส่งถุงเงินมาเนาะ
ใช้ถุงเงิน พระ
พระที่ไหน โอ้ย
เอาแล้วนี่อีกคนหนึ่งถุงเงินอีกคนหนึ่งพระนะ
ความสุขบ้านๆไม่มี
ถุงเงินหนึ่งสองสามสี่ห้า
เรื่องวุ่นวายอันนี้อะไร
ฮะ
อันนี้
ไม่รู้
แน่
ถ้วยอะไรเนี่ยทำไมมี
นี่นะคะสองตายายนะคะ
เหมือนกับ เขาปักธูปปักเทียนจะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ กลัวพูดผิดถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ
มันมีปักธูปปักเทียนด้วยเหรอตา
นี่ไงนี่ไง นี่นี่อีหยังนะ
มันเราไม่ค่อย ไม่ค่อย
นี่
รู้เนาะแบบนี้
ฮะ
เราก็รู้แต่
อันยังสะ
<laughs> เคยเห็นยังไงก็พูดไปอย่างนั้นเนาะ
หา ไอ
บางทีก็อาจจะพูดผิด
เข็มหมุดป่ะ
ขอขอบคุณครับโอ้มีทั้งน้อยหน่าเนาะ
เออ
กับสับปะรด มี
หวานไหมตา
แตงโมด้วยโอ้ยกุ้งด้วยหอยด้วยปลาหมึกด้วยโอ้ย
ขอลา
มีแต่แนวกิน
สวนแต
สวนแตง
ง สิ้น
สิ้น
แร
แร
ง
ง
ขอลา
ขอลา นะจะแม่นเขาเชิญเราสองคนไป ไปร้องเพลงเจ้าจะ อายไหม
ตาย ขึ้นเวทีไม่ได้
แล้วจะเป็นดาราหัวล้านได้ยังไง
เอาไม่เป็นเลยเนาะ
อุ้ย
ตายละ
มันก็ต้องช่วยกันทำมาหากินเอาเปรียบค่อยไม่
ดาราหัวล้าน
ฮะ
ได้ค่อยเช็คออกจากทะเบียนบ้าน
ฮะ ฮะ เอาเน็ตไปแล้วเน็ตเราน่ะ
นะคะดูลีลานะคะ
อันนี้แล้วเขายิงเลยเนี่ยนะไม่รู้จักเหรอ
หมุนน่ะ
กดให้แล้วจะยายจำลองค่ะ
ตุ๊กตายิ้ม
ทีเดียวมาข้างปัด
มาข้างที่ไหนดูสีตาสิ
คนยิ้มพอแต่เปิดผกัง ออกมาช่องจะมองเห็น ฮือฮือฮือ
พี่ติ๋วไม่พี่ติ๋วไม่ฝากช่องเหรอครับ
เดี๋ยว
จังมันงามแท้นอน้อง
ขอบคุณครับมีไก่ให้ด้วยครับ
จังมันงาม แท้นอ น้อง แต่แต่งแต่แรงแต่ง
ตึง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 
เจ้าชอบแล้วว่ะเพลงเนี่ย เอาร้อง
ชอบอยู่แต่กี้
อืมอืมอืม
แต่ถึงมือนะมันมันเสียงความบ่ถึงเนาะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าออกอย่าออก
น้องสาวแต่ว่าพ่อเข้าแล้ว เข้าแล้วสิลำตัดดอกคอยสิลำตัดดอกคอยสิลำเกี่ยวเลี้ยวฟันแต่
จะได้
คนนั้นพลำเกี่ยวว่าท่านเขาเอาเถอะ โอ้ย
โอ้ สวัสดีจ้าแกล้งนางฟ้าแกล้งนางฟ้าก็สรุปไปแล้วหนึ่งคน
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณครับที่ส่งองุ่นให้ครับ
ไม่สนใจอะไรเลย
องุ่นสีนั้นยังไม่เคยได้รับประทานเลย
ชิโลโอ้ยชิโลองุ่น
เอามันขึ้นไปแล้ว
ลำลำลำ
อ่ามีรูปคนเต้นด้วยเนาะ
ฮะ เขาเต้นเหรอ
แล้วก็หัวใจเล็กๆเอาเต้นอยู่แยะแยะอยู่
อ๋อ
มันตัวเล็กมันเล็กๆนะมันเล็กๆตัวเล็กๆถ้า
มันเต้นเยอะแยะเยอะแยะเลยเหรอจ๊ะ อ๋อ
ดูเพลินๆนะไม่ ไม่เห็นหรอก บางทีก็เขาก็ส่งรูปเขามาที่วงนี่เล็กๆนี่ ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ส่งรูปหัวใจห้าสี่ดวงครับ อ่าดันๆครับ
เดี๋ยวนะลีลาตาถานะคะ
นั่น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  รูปคนเต้น
ไหน
ไหนอ่ะ
เล็กๆ
ชมอยู่เยอรมันจ้า
ขอบคุณนะครับที่อยู่เยอรมันเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
อ่า อ่า
ตอนนี้นะ
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าเขาคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ด
น่าจะวังี หกโมงวัง
อีกคู่หนึ่ง
น่าจะหกโมงหรือทุ่มหนึ่งเนาะ
ไม่เคยเห็นเลยสักที ใจ
โอ้มีรูปฟุตบอลด้วยเนาะ
อะไรก็นี้
ขอบคุณครับที่ส่งไมโครโฟนให้ครับ
เยอรมันสี่โมงเย็นค่ะตา
โอ้ ลอง
เวลาที่เยอรมันสี่โมงเย็น
โอ้ยังไม่ได้
เชื่อตาถาสวยค่ะ
ยังไม่มืดเนาะ
ว่าหุ่นสวยหุ่น
น้องแอดดี้น้องนางมะ
ขอบคุณ
เท่าไ
นามาแล้ว
ครับ ที่
ร
สวัสดีค่
ชมว่า
ยิน
ะ
เสื้อเสื้อสวยครับ
เสียงร้องอย่าจ้าจ้ารอท่าข้างใน แอบฟังคุณแนบแก่ใจ น้องมีชายเข้า
มีชายซุกไว้อืม
ในห้องนอน
น้องมีชาย หลายคนก็จะว่าก็ว่าโลด
อันนี้อันนี้ตาถาว่ายายจำลองเหรอคะน้องมีชายหลายคนเนี่ย
อยากว่าว่าเดี๋ยว ปลาหมึกหยุ่มหน้า
เอาไม่ใช่อันนี้
เออ
อย่าห้ามพูด
ไม่ใช่เพลงห้องเบอร์ห้านะเนี่ย
อ่
เออ
อันนี้ตาถาว่ายายจำลองใช่ไหม
า แสดงว่ามันอยากว่าตั้งนานเนาะ
<laughs> มันไม่ใช่เนื้อเพลงห้องเบอร์ห้านะที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
แหม เอ อมันไม่ได้เพลงรองเท้าหน้าห้องเว้ย
เออตาถาว่ายายร้องแน่เลยน้องมีชายเลยหลายคนเนี่ย
อ่า อยากว่าตั้งนานแต่ไม่มีโอกาสค่ะก็เพิ่งว่าวันนี้ค่ะ
ให้ให้ให้เสริมหน่อยนิดหน่อย <laughs> ขอบคุณครับที่ส่งแพนด้าให้ครับ
เอ เนาะ ช่องเจ็บสัน
แล้วก็
แท้นอดวงแดแม่คนหลาย
มีดอกไม้ด้วยครับรูป
ยายเขา
ใจ
หัวใจเล็กๆด้วย
ขอขอเพลงแก้วรอพี่ด้วยค่ะยาย
คน
แก้วรอพี่ค่ะ
ร้องให้น้องรองชายเจ้าของรองเทาเป็นใครช่างย้ำใจพี่ชายเหล
รอมนุแก้วรอ้พี่นะ มันมันืขึ้นต้นยังไง
อเกิ น
พี
พี
จ้
่
จ้
จ้
า
าพี
าพี่
นะบอกโอ๊ย
่
เฮ้ยไม่ยิง
แต่ก่อนบีบเสียงได้เดี๋ยวทุกวันนี้มันบีบไม่ได้
ก็ร้องเต็มเสียงก็ได้ไม่ต้องบีบตา
นะมันเต็มเสียงมันก็ใหญ่เนาะ มันไม่สมดุล
<laughs> อืม
ที่ว่าฉีดเล่นๆเหมือนกัน
<laughs>
อ๋อดันๆนะครับขอบคุณครับ
แม่พอล่าดันวะ
ที่ ส่งตุ๊กตาร้องไห้มาแล้วก็เอารูปดอกไม้รูปหัวใจด้วยครับ
ต้องลาห้องเช่าไม่อยากเข้าความทางก่อน
รักตาถาต้องทำอะไรนะคะ
มาช่วยดัน
สั่งเสกสรร
ช่อง
ช่องวัดดะครับ
ได้นอดวงแดแม่คนหลายใ
ของแม่พอล่าครับ
รักตาถา
จ
ขอบคุณครับที่ส่ง
ต้องดันช่องวัดดะนะคะ
รูปชูนิ้วมือสองนิ้วแล้วก็รูปหัวใจเล็กๆครับหลายดวงครับ
ไม่เคยเห็นเลย เจ้าของรองเท้าเป็นใครช่างย้ำใจ
หัวใจคู่ค่ะตา หัวใจคู่ค่ะ
ครับขอบคุณค่รับ
พี ชายเหลือเกิน
ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สู้ครับ ขอขอบคุณมากๆเป็นอย่างสูงครับ
นี่ ลีลาตาถานะคะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้ามีกระดิ่งก็กดกระดิ่งถ้ามีระฆังก็กดกระฆังเลย
จ้านี่นะคะลีลาตาถานะคะ
ถ้ากระดิ่งมันเล็กก็กดระฆัง
ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าพรทาทำคลิปต่อไปนะคะ
แล้วก็อย่าลืมชาไม่ได้พิษนะครับ ถ้าใครถ่ายยาก น่าจะซื้อกินครับ กล่องหนึ่งก็มี
อ่า ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
สิบห้าซองครับ กิน
สวัสดีค่ะ
งวดนี้
กินน้อยก็เป็น